สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังราศีธนูมาแล้วค่ะ นางฟ้าจะมาทำความรัก 16 นะคะ 16 กันยาถึง 30 กันยายนของชาวราศีธนู ราศีแรกของปักหลังนี้ให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันเรามาดูซิว่า 16 วันที่จะเข้ามา 15 วันที่จะเข้ามาเนี่ย ความรักของคุณจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ปั๊วปังอะไรเข้ามาในชีวิตหรือเปล่าเรามาดูกันนะ ขอเสียงราศีธนูทั้งสุภาพบุรุษแล้วก็สุภาพสตรีหน่อยนะคะ ช่องนี้อ่านไพ่แบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าใครตะวันตกฟังแล้วเขาคงเรื่องมันเหมือนมันใช่มันโดนก็รับไปได้ค่ะ เพราะว่ามันเป็น แรนดอมเนาะ มันไม่ได้ดูดวงส่วนตัว เพราะฉะนั้นอะไรที่ฟังแล้วสบายใจคุณผู้ฟังก็รับไป อะไรที่ฟังแล้วมันแบบหงุดหงิดหนหวยก็เข้ามาหยุมหัวนางฟ้าในความฝันได้นะคะ <laughs> มาค่ะ <coughs> สับไพ่สักครู่นะคะ ความรักราศีธนูนะคะ ปักหลังกันยายนนี้ 16 กันยาถึง 30 กันยายนนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ เรามาดูซิ อ๋อ เลขเนี้ยอะไรเนี่ย เลขเนี้ยมาบ่อยมากเลยขนาดสับแล้วนะ 7 ดาบ มีใครบางคนอยากสารภาพรักกับคุณ มีใครบางคนอยากสารภาพความผิดกับคุณ มีใครบางคนอยากจะสารภาพบาปกับคุณ อุ๊ย คุณเป็นใครกันนะ คุณเป็นแบบว่า คนที่เขาเกรงกลัวเกรงใจหรือเปล่า พลังงานของเลข7ธาตุลมนะคะ 7ดาบเนี่ยธาตุลมแบบพุ่ง วิ่งไว ยังกับแบบว่าฟงหวินขี่พายุทะลุฟ้าเลยทีเดียวเชียว มีพลังงานของคนเกิดหมายเลข7นะคะ ธาตุลม 7ดาบ อยากจะสารภาพผิดสารภาพบาปหรือสารภาพรักว่าแบบฉันน่ะปิดซ่อนความรู้สึกฉันไว้ไม่ไหวแล้วอ่ะ ฉันคิดถึงเธอทุกวันเลยอ่ะ <coughs> ราศีธนู ฉันอยากเจอเธอตลอด ฉันโหยหาเธอมาก ฉันอยากคุยกับเธอ เธอรู้ไหม <coughs> ว่าเธอคือความสุขในชีวิตฉันนะ อ๋อ นะคะ นี่คือพลังงานของจะมีใครบางคนเข้ามาสารภาพบางสิ่งกับคุณผู้ฟังเลข7 เกิดวันที่7ได้นะคะ เกิดเดือน7ได้และเป็นชาวธาตุลมได้ ไปต่อนะคะ ดูซิว่าความรักราศีธนูเนี่ยช่วงเนี้ย 15 วันที่จะเข้ามาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง โอ้ Two of Swords 7 ดาบ 2 ดาบ เขาอาจจะเกิดวันที่ 27 ได้ พลังงานของคนคนนี้นะคะ อาจจะเกิดพลังงานธาตุลมมาตึมเลย เพราะเป็นไพ่ดาบเนาะ นอกจากมีเรื่องปิดบังซ่อนเร้นแล้ว เขายังรู้สึกว่าเขากลัวคุณด้วยอ่ะ กลัวคุณจะแบบว่าต่อต้านแอนตี้ หรือว่าไม่รับรักเขาไม่สนใจเขา มีพลังงานของใครบางคนทำความผิดไว้ละสินะ ก็เลยอยากจะกลับมาง้อขอโอกาสเปิดโปงความลับ เปิดโปงความรู้สึกข้างใน แต่พอกลับมาแล้วรู้สึกว่าเหมือนคุณจะ <coughs> ไม่ค่อยสนใจ แบบปิดกั้นหรือไม่ได้แบบแยแสว่าเขาจะพูดอะไรแล้ว เพราะว่าคุณรอมาเนิ่นนานแล้วนะคะ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ เลข2 เลข7 วันที่ 27 นะคะ ที่ดีลกับคุณอยู่ไปต่อค่ะ ดูซิความรักของชาวราศีธนูเนี่ยจะเป็นเช่นไร โอ้ ดูสิคุณผู้ฟังพลังงานไพ่เนาะ Six of Swords นะคะ 7 ดาบ 2 ดาบ 6 ดาบ มิถุนากรกฎา กุมภาพันธ์ ใครบางคนดิวกับคุณอยู่หรือเปล่าคะ เขาอยากบอกว่าบางครั้งนะ เขาก็ไม่เข้าใจราศีธนูหรอกว่ารักเขาจริงหรือเปล่า หรือว่าบางทีอยากจะผลักไสไล่ส่งปล่อยเขาไปจากชีวิต หรือบางทีเขาก็รู้สึกว่าเหมือนคุณน่ะมีเรื่องปิดบังซ่อนเร้น คุณมีใครหลายคนซ่อนไว้หรือเปล่า ช่วงนี้ดูคุณฮอตมากๆเลยนะ มีคนอยากจีบคุณเยอะแยะเลย เขาก็เช่นกันนะคะ อ๋อแต่ว่าคิดแล้วก็เหมือนแบบว่ากลัวจะ hurt กลัวจะปวดใจ กลัวว่าแบบชาวราศีธนูจะไม่แบบว่าให้ค่าเขานะคะ พลังงานของชาวราศีธนูคล้ายๆว่าอยากปล่อยใครสักคนหนึ่งเป็นชาวธาตุลมออกไปจากชีวิต เพราะว่าดูแล้วมันไม่มี passion น่ะ ดูแล้วมันไปกันไม่ได้ กินไม่เหมือนกัน ชอบไม่เหมือนกัน ไลฟ์สไตล์มันต่างกัน และอีกอย่างหนึ่งคุณรู้สึกว่าตอนนี้เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการปั๊วปังของคุณน่ะ ต้นเดือนที่ผ่านมาคุณทำงานหนักมาก คุณก็แบบอยากให้คนเข้ามา support offer เรื่องเงินอยากได้ตังค์บ้าง แต่ว่า <coughs> พลังงานของใครบางใครคนนี้ก็คือเหมือนแบบว่าให้ในสิ่งที่คุณต้องการไม่ได้ คุณเลยอยากจะผลักไสชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมออกจากชีวิตคุณเลยมองว่าแบบ เราเหนื่อยคนเราเหนื่อยคนเดียวมันก็มากพอแล้วทำไมเราต้องเอาคนอื่นมาเหนื่อยกับเราล่ะ คุณก็เลยแบบว่าเงียบใส่เขา เขาเลยรู้สึกว่าโอ้เสียใจจังเลยนะคะ พลังงานของคุณเป็นเช่นนี้หรือเปล่า อยากมีใครสักคนให้ออกไปจากชีวิตคุณ แล้วก็แต่ว่าใครคนนั้นก็พยายามที่จะกลับมาสารภาพสิ่งนั้นสิ่งนี้กับคุณนะคะ 276 นะคะ ไปต่อนะคะดูซิความรักของชาวราศีธนูจะเป็นเช่นไร โอ้ ราชินีถือถ้วย อาจจะมีใครบางคนนะคะ เป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก manifest หาคุณ คิดถึงคุณรักคุณ ความเป็นไพ่ถ้วยเนี่ย ผู้หญิงคนนี้นั่งสมาธิดูสิ ข้างหน้าเขาเป็นโต๊ะ แต่ว่าเป็นโต๊ะที่แบบว่าใสๆอะ จิตใจคุณนะคะ ใสมาก คุณเป็นคนที่แบบละมุนอบอุ่นนุ่มนวลอ่อนหวาน หรือว่ามีใครบางคนธาตุน้ำอบอุ่นนุ่มนวลอ่อนหวานอยากเข้าหาคุณราศีธนูและเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะแบบจิตใจดีสายบุญ อาจจะเป็นคนที่แบบมองคุณอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ ถ้าคุณเป็นผู้ชายเข้ามาฟังนะ อาจจะมีผู้หญิงจิตใจดีสายบุญค่อนข้างจะร่ำรวย มองคุณอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ อยากดูแลอยาก take care แต่เขาอาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่ปิดบังซ่อนเร้นบอกคุณไม่หมด คุณก็เลยเหมือนไม่เปิดใจให้เขานะคะ คุณก็เลยเหมือนกลัวว่าคุณจะเจ็บปวด ถ้าหากว่าดิวกับผู้หญิงผู้ชายคนนี้ แต่ถ้าหากคุณเป็นผู้หญิงเข้ามาฟังนะคะ พลังงานของคุณตอนนี้คือมันงดงามมาก พลังงานของคุณเหมือน <coughs> ปล่อยวางตื่นรู้ แล้วก็มีความรักอยู่ในหัวใจ ฉันรักตัวเอง ฉันเลยรู้สึกว่าถ้าการที่ฉันจะรักใครเนี่ย คนคนนั้นจะต้องงดงามพอๆกับจิตวิญญาณร่างกายของฉันนะคะ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลเลยส่งคนที่งดงาม จิตวิญญาณร่างกาย perfect เหมือนกับคุณเข้ามาเยียวยา support offer คุณนะคะ อาจจะมีใครบางคนมาสารภาพรักกับคุณจริงๆแหละ และคนคนนี้เป็นคนที่คุณคาดไม่ถึงโปรไฟล์ดี อาจจะเป็นผู้หญิงที่โปรไฟล์ดีหรือผู้ชายที่โปรไฟล์ดี แล้วก็เป็นคนที่แบบคุยกับคุณแล้วมันแบบสบายใจอะความละมุนของไพ่ราชินีถ้วยเนี่ยนะ ผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่แบบไม่คิดเยอะ ถ้าเราชอบใครแล้วใครชอบเรามันก็ไปได้ แต่ว่าถ้าพยายามแบบที่จะรักใครแล้วเขาไม่สนใจเขาก็เหมือนแบบว่าโอเคปล่อยวางดีกว่านะคะ และเขารู้สึกว่าชาวธนูเนี่ยคลิกกับเขา <coughs> คล้ายๆว่าชอบเขาด้วย ดูซิธนู มีพลังงานของน้ำมีนกรกฎพิจิกคลั่งรักคลั่งไคล้คุณแล้วคุณก็คลั่งรักเขาด้วยหรือเปล่า และพลังงานพี่ไพ่ทาโร่บอกว่ามันจะเป็นความรักที่ละมุนอบอุ่นคุยกันได้คลิกกัน match กันแล้วก็ happy มากๆเลยนะคะ เขา manifest ใช้กฎแรงดึงดูดให้คุณรักเขาหลงเขาหวงเขาเหมือนที่เขารักคุณหลงคุณหวงคุณนะคะ เลข3เลข7เลข11เลข6เลข2นะคะ ไปต่อค่ะ ความรักราศีธนูนะคะ ปักหลังกันยายนนี้จะเป็นอย่างไร จะเกิดอะไรขึ้น Judgment อาจจะมีใครบางคนหมายเลข20 เกิดปี20ได้ หมายเลข20ได้ <coughs> เข้ามาทำให้ชาวธนูหวั่นไหวใจสั่น ก็อย่างที่บอกอาจจะแบบใช้กฎแรงดึงดูดจนชาวราศีธนูรู้สึกว่า อุ๊ยทำไมแบบ ดูอึนๆ ดูงงๆ เหมือนโดนร่ายมนต์ เหมือนแบบทำไมคิดถึงคนนี้จังเลย อยากคุยด้วยจังเลย ทำไมแบบอยากจะฝันถึงเขา อยากจะไปเจอเขา อยาก take action ทำสิ่งนี้สิ่งนั้นสิ่งนี้กับเขานะคะ คุณเนี่ยจะโดนใครบางคนใช้กฎแรงดึงดูด manifest หาคุณหนักมากรักคิดถึงห่วงใยอะไรอาวรณ์และบางทีเขาอาจจะทำให้คุณรู้ว่า เธอรู้ไหมธนูอ่ะเธอมีเสน่ห์มากๆเลยนะ จนทำให้เขารู้สึกแบบอยากจะบอกความในใจ อยากบอกเอาไว้ เก็บไว้ไม่ได้อีกแล้ว อยากเปิดเผยความในใจที่มีต่อธนู ถ้ามีเช่นนั้นนะอกมันจะแตกตาย อาจจะมีคนกำลังตกหลุมรักคุณนะคะ อาจจะเป็นพลังงานของธาตุลมธาตุน้ำ แล้วก็อยากเปิดเผยความในใจ ให้ราศีธนูฟังว่าแบบคุณเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์โดนใจตรงใจตรงปกมากๆ และเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะละมือละความคิดถึงละวางอารมณ์ที่เขามีต่อคุณได้เลยนะคะ คุณเข้าไปสั่นสะเทือนสั่นสะท้านในชีวิตใครค่ะ ตอนนี้ราศีธนู ทั้งสาวใหญ่สาวเล็กหนุ่มใหญ่หนุ่มเล็กเนี่ยคลั่งไคล้อาจจะเป็นคนเพศเดียวกันที่มาตกหลุมรักคุณก็เป็นไปได้ อาจจะเป็นสาวหล่อหรือว่าสาวสวยโปรไฟล์ดีนะคะ ช่วงนี้ราศีธนูแบบฮอตมาก ผู้ใหญ่เด็กน้อย เด็กหนุ่ม คนเพศเดียวกันก็แบบว่าเกินต้านเลย เสน่ห์ของคุณเนี่ยไม่เบาเลยนะธนูนะ มาค่ะดูสิ Eight of Swords แต่คุณก็สามารถที่จะแบบว่าปล่อยวางคล้ายๆว่าคุณน่ะสามารถที่จะเลือกสิ่งดีๆคนดีๆเท่านั้นคุณไม่คิดเยอะค่ะชีวิตคุณก็อย่างที่บอกเวลาของคุณมีค่าคุณเป็นคนขยันแล้วก็เป็นคนที่แบบทำงานเก่งสวย strong ความ strong ของคุณจะดึงดูดพลังงานความสุขเข้ามาโดยที่แบบว่าคนรอบข้างอยาก support offer ให้สิ่งนั้นสิ่งนี้เสนอนู่นนี่นั่นนางฟ้ามองว่าคุณอาจจะเป็นคนที่เขาเข้าถึงยาก introvert ก็จริงแต่เวลาคุณได้พูดคุยกับใครแล้วทำไมทุกคนรู้สึกแบบว่าปลอดภัยรู้สึกอบอุ่นรู้สึกอยากมาหารู้สึกอยากปรึกษาอยากพูดแล้วพูดอีกอุ๊ยหรือว่าคุณจะเป็นเหมือนนางฟ้าหรือเปล่านะอ่านไพ่เป็นสายฮิลใครคุยด้วยก็รู้สึกเบิกบานโอ้เสียงน่ารักอะไรเงี้ยฟังแล้วมันสบายตัวสบายใจแล้วก็แบบพูดอะไรแล้วเขาก็รู้สึกว่าแบบมันตรงไปหมดเลยนะคะนี่คือพลังงานคุณตอนนี้และมีใครบางคนนะคะอยากทำให้คุณรู้ว่าเธอฉันมาดีนะฉันไม่ใช่18มงกุฎนะฉันรักเธอมากมายจริงจังนะธนูนะเปิดใจให้กันหน่อยนะหรือบางทีถ้าคุณเปิดใจให้เขาอยู่แล้วเขาอยากจะพูดมากกว่านั้นคือแบบไม่อยากเป็นคนคุยแล้วขอเป็นแฟนแขนเป็นฟอได้ไหมไม่อยากเป็นคนแบบว่าที่แบบว่ามามาหายหายแล้วอยากอยู่ในชีวิตตลอดไปได้ไหม ขาดเธอไม่ได้ขาดเธอขาดใจนะคะมีคนอยากสารภาพรักกับคุณว่าราศีธนูเนี่ย ยึดครองสี่ห้องหัวใจเขาอยู่หมัดแต่บางทีความแบบเก่งเกินไปฉลาดเกินไปสวยหล่อหรือว่าโปรไฟล์ดีเกินไปของคุณมันทำให้เขากลัวที่จะเข้าหาเข้าใกล้นะคะ นี่คือความรักราศีธนูช่วงนี้เป็นอะไรที่มีแต่คนอยากเข้าหาเข้าใกล้ support offer บอกเล่าเรื่องราวความในใจให้คุณฟังแล้วก็อยากให้คุณรู้ว่าอย่าทิ้งกันเลยนะเขารู้ว่าผู้หญิงผู้ชายโปรไฟล์ดีแล้วก็นิสัยดีจริงใจสายบุญแล้วก็เป็นคนที่แบบว่า จิตใจอบอ้อมอารีเช่นคุณเนี่ยมันหาไม่ได้หายากนะถ้าได้เจอคุณเนี่ยคุณเปรียบเสมือนความงดงาม หนึ่งเดียวที่เขาได้เจอก็คือคุณผู้ฟังนะคะทำไมคุณผู้ฟังถึงมีเสน่ห์ขนาดนี้นะใครต่อใครก็แบบว่าอยากจะเข้าถึง safe zone ของคุณแต่ว่ายากค่ะคุณเป็นคนที่เหมือนจะเปิดแต่จริงๆแล้วเปิดไม่ถึง <coughs> เปิดไม่สุดเปิดไม่หมดหรอกถ้าคุณไม่อยากให้ใครรู้อะไรคุณก็จะปิดไปเงียบไปจนกว่าคุณจะแก่นู่นแหละคุณเป็นคนที่เก็บความลับเก่งมากราศีธนูแบบใครต่อใครนะเวลามาปรึกษาคุณนะเขาจะรู้สึกแบบปลอดโปร่งโล่งสบายเหมือนได้อธิบายหรือว่าสารภาพบาปกับบาทหลวงเลยทีเดียวเชียวนะคะเหมือนหลวงพ่อที่แบบคอยรับสารภาพบาปจากเหมือนศาสนาคริสต์อะไรอย่างเงี้ยนะคุณเป็นแบบนั้นเลย <coughs> ไม่ว่าจะเพื่อนคนรู้จักคนรักเลยรู้สึกแบบอบอุ่นปลอดภัยคุณเปรียบเสมือนประกันชั้นหนึ่งที่เขามองแล้วรู้สึกแบบโอ๊ยอยากฝากชีวิตไว้เด้อนะคะ คุณเป็นคนที่สังคมต้องการหัวหน้าลูกน้องคนรอบข้าง คุณไปอยู่องค์กรไหน คุณจะเติบโตเร็วมากเร็วมากไต่เต้าเลื่อนตำแหน่งเร็วมากเป็นที่รักของ หัวหน้านะคะ แล้วก็คนรายล้อมเลยนี่คือนิสัยของราศีธนูนะ ไปต่อค่ะโอ้ Two of Cups สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจะส่ง soulmate เข้ามาให้คุณ 15 วันนี้ 16 วันนี้หรือเปล่านะ มีใครบางคนคลั่งรักคุณมากเลยอะ อยากจับมืออยากดินเนอร์ อยากชวนไปกินข้าวไปกินก๋วยเตี๋ยวไป so sweet ไปมี moment มุดกัน sweet กันได้มองหน้าเปิดไวน์จิบเหล้าบ๊วยจิบเบียร์ฉ่ำๆนะคะ ความรักจะเข้ามาแล้วนะ ราศีธนูเธอจะไม่เหงา เธอจะไม่เปล่าเปลี่ยวเดียวดาย เธอจะไม่รู้สึกว่ามือของเธอเนี่ยมันเย็นเย็นเยือกจะมีมืออีกหนึ่งมือเข้ามาจับเธอ ให้มีการเกิดไฟฟ้าสถิตมีความอบอุ่นนะคะ ราศีธนูมีคนอยากสารภาพรักอยากชัดเจนอยากผูกมัด แล้วก็อยากให้คุณรู้ว่าเขาแคร์คุณมากจริง ๆ เขาอยากดูแลอยากอยู่กับคุณอยากทำทุกวิถีทางเพื่อได้เห็นหน้าเธอ ไม่เห็นหน้าเจ้ากินข้าวไม่ลงหรือได้ยินเสียงได้พูดอะไรก็ได้อะ ราศีธนูจะโดนสิงแล้วนะคะ 16 วันนี้โดนชาวธาตุลมธาตุน้ำคลั่งรักมากๆธาตุดินด้วยนะคะ Eight of Swords ก็มานะคะ มีธาตุลมดินน้ำเข้ามาคลั่งรักทำให้คุณหวั่นไหวและที่สำคัญนะ พลังงานของคนคนนี้นะ เอาคุณจากหัวออกจากหัวไม่ได้เลย ต่อให้ต้องห่างไกลกันถ้าหากว่าเขาเป็นชาวต่างชาติเป็นคนทางไกลนะคะ ต่อให้ต้องไกลกันนานแค่ไหนหรือว่าไม่ได้เจอกันนะ ใจเขาเนี่ยว้าวุ่นอยากจะมาหาแต่คุณอยากจะมาอยู่กับคุณแล้วก็ทำบางสิ่งบางอย่างให้คุณประทับใจรักเขาหลงเขานะคะ แบบประมาณว่าถ้าราศีธนูไม่เข้าใจว่า <coughs> ทำไมคนคนหนึ่งถึงได้คลั่งรักคิดถึงคุณลืมคุณไม่ได้อะก็เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีเขาเรียกว่าอะไรอะมี sex appeal มีกฎแรงดึงดูด แล้วก็มีความงดงามความขาวสะอาดอยู่จากข้างในอะภายนอกคุณอาจจะเป็นคนพูดตรงๆผงผางเสียงดัง อาจจะหัวเราะเสียงดัง อาจจะพูดอะไรที่แบบตรงๆ เชื่อดเฉือนห้ำหั่นแต่ข้างในอะเวลาที่ใครได้รู้จักคุณนะ เขาจะรู้สึกตายแล้วตายแล้วทำไมผู้หญิงคนนี้อบอุ่นละมุนจังเลย เวลาที่คุณไม่พูดนะคะ ส่งยิ้ม แค่รอยยิ้มมุมปากของคุณก็ทำให้ใครต่อใครเนี่ยสั่นสะท้านแล้วนะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนหน้าสวยตาสวย แล้วก็เป็นคนที่ รอยยิ้มของคุณเป็นที่จดจำของผู้คนและคนที่รักคุณเนี่ยบอกเลยว่าอยากจะอยู่กับคุณ อยากอยู่กับคุณอยากจ้องตาคุณอยาก เล่นกับคุณอยากโอ้มันหาเรื่องมาเล่ามาคุยมาแบบทำให้คุณแบบไม่อยากเบื่อเขาเลยนะคะ คุณจะโดนคลั่งรักหนักมากๆนะคะ จากราศี ธาตุน้ำธาตุดินนะคะ แล้วก็มีธาตุลมออกมามีเลข2นะคะ เลข2เลข7เลข1นะคะ3 7 11 2 7นะคะ8 6นะคะ แล้วก็มี4 12ได้นะคะ นี่คือพลังงานเลขที่จะเข้ามา support offer แล้วก็คลั่งรัก แล้วก็แบบพร่ำเพ้อพรรณนากับคุณนะคะ ไปต่อค่ะ ดูซิ16 วันนี้ความรักของราศีธนูนั้นจะเป็นเช่นไรนะคะ โอ้ The Emperor คิดไว้อยู่แล้วแหละว่าป๋าจะต้องมา ป๋าคิดถึงหนูมากเลยอะหนูธนูอะทำไมหนูถึงได้แบบน่ารักขนาดนี้ มีพลังงานของป๋าสปอร์ตใจดี The Emperor ผู้หญิงผู้ชายราศีเมษเกิดเดือนเมษานะคะ หรืออาจจะเกิดวันอังคารได้ คิดถึงเธอตั้งแต่หัวค่ำเลย เลิกงานแล้วก็มานั่งจิบไวน์นั่งอยู่ตรงโซฟาที่เดิมส่องมองเธอในโซเชียล เธอโพสต์อะไรอะทำไมเธอดูละมุนตะมุตะมิไปหมดเลย มีป๋าใจดีหุ่นดีหน้าคมนะคะ เป็นคนที่แบบว่าดูแบบ แต่งตัวเป็นแบบชอบแบบใส่เสื้อผ้าแบบเป๊ะอะไรก่อนออกจากบ้านจะไม่ค่อยมีคนเห็นเขาในสภาพเน่าขาสั้นบ็อกเซอร์ไม่มีคนคนนี้จะเป็นคนที่เป๊ะตลอดเวลาแล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นความสุขที่ทำให้เขาอยากหล่ออยากรวยอยากฟิตปังอยากดึงดังอยากแบบ คงความแบบหนุ่มแบบนี้ตลอดไป คุณทำให้ใครบางคนคนรวยมีบารมีใจดีอยากดูแลตัวเอง มี passion นะคะ เขาอาจจะเป็นหัวหน้าเป็น boss เป็นผู้ใหญ่ที่อายุมากกว่าคุณ แล้วก็คิดถึงอยากชวนคุณออกเดทนะคะ หรือว่าอยาก offer คุณเรื่องไหนก็ไม่รู้ อาจจะเป็นค่าขนม อาจจะ offer พาไปดินเนอร์หรูๆ หรือว่าพาไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ แต่ผู้ชายคนนี้เหมือนเคยให้เงินคุณแล้วนะคะ ความพลังงานของป๋าใจดีคนนี้นะคะ ไม่เคยยอมใครยอมแค่คุณคนเดียว ไม่ว่าคุณจะแบบมีเรื่องปิดบังซ่อนเร้นอะไรเขาเป็นความลับเขาไม่สนใจหรอกเขารู้แต่ว่าถ้าอยู่กับเขาแล้วเธอดีกับเขาก็พอแล้ว เขารู้แต่ว่าถ้าอยู่กับเขาคุณปฏิบัติพัดวี คุณออดอ้อนฉอเลาะอีออนอแหน่เขาก็พอแล้ว เพราะว่ารักหมดใจให้ราศีธนูไปหมดแล้วนะคะเขาอยากบอกว่าธนูไม่รู้หรอก หนูไม่รู้หรอกว่าป๋าขาดแคลนมากเลย ต่อให้ตอนนี้ป๋ามีทุกสิ่งอย่างทรัพย์สินทรัพย์สลิงคารแต่ว่าความรักความออดอ้อนที่หนูมีเนี่ยต้องการแค่กับธนูคนเดียวนะคะ พลังงานของ Two of Cups The Emperor รักจนไม่รู้จะรักยังไง มีคนใจดีรวย แล้วก็เป็นคนที่มีอำนาจนิดนึงออกแนวมาเฟียนิดนึงมาดแบบมาเฟียแขกมาเฟียอะไรเงี้ย รักคุณห่วงคุณคิดถึงคุณอยากอยู่กับคุณ อยากส่งคนขับรถไปรับคุณที่บ้านเพื่อมาแบบว่า นะนั่งทานข้าวเดทกับเขาเลยทีเดียวเชียวนะคะ หรือถ้ามาหาคุณได้ถ้ามันบินมาได้ใกล้ๆนะคะ ไม่กี่ชั่วโมงหรือบางทีขับรถมาได้ก็นั่นค่ะ15 วันนี้ 16 วันนี้จะมีชาวป๋าราศีเมษนะคะ ขับรถมาหาคุณเลยทีเดียวเชียวถึงบ้านเลยนะราศีธนูนะ คนนิสัยป๋าจิตใจรวยนิสัยรวยนะคะ ไปต่อนะคะ ความรัก ปักหลังของราศีธนูจะเป็นเช่นไร เรามาดูซิ เรามาดูซิ พี่ไพ่ทาโร่จะบอกอะไรอีกนะ อู้ Hanged Man มีใครบางคนคิดถึงคุณจนทนไม่ไหวจะต้องเดินทางมาหาแล้วล่ะ ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครนะ เป็นธาตุลมอีกแล้ว พลังงานของ Hanged Man มีคนธาตุลมเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ เจ็บปวดเสียใจ แล้วก็ ไม่อยากให้คุณจัดเขา ไม่อยากให้คุณแบบมองว่าเขาเจ้าชู้ นิสัยไม่ดี แล้วไม่คู่ควรกับคุณ บางทีคนคนนี้นะคะ อาจจะมีพลังงานของความแบบว่า งอน แล้วก็น้อยอกน้อยใจ ดูตัวเล็กตัวน้อย เวลาอยู่กับคุณ เหมือนแบบคุยกับคุณแล้วมันไม่โอเคนะ อาจจะมีพลังงานของสองคนเลยอยู่ในชีวิตคุณ 16 วันนี้ ป๋าใจดีธาตุไฟ ซอใจดีสปอร์ตสวยธาตุไฟ และอาจจะเป็นพลังงานของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม หรืออาจจะมีธาตุน้ำที่แบบ hurt เจ็บปวด เพราะรู้สึกตัวเล็กตัวน้อย เวลาที่แบบว่าจะติดต่อ take action หาคุณ แต่ก็รักคุณเหลือเกินน่ะ เสน่หาคุณเหลือเกินน่ะ ลืมคุณไม่ได้เลยนะคะ <coughs> มกรานะคะ มิถุนา กุมภานะคะ คิดถึงอยากมาหา อยากเจอ อยากเคลียร์ อยาก offer อยากทำให้คุณมีความสุข แล้วก็ไม่อยากให้คุณแบบเงียบนิ่ง เพราะว่าเขารู้ว่าเวลาที่ราศีธนูเงียบนิ่งนั้นคือรู้แล้วว่าคุณแบบมีเรื่องอะไร มีปัญหาอะไร แล้วก็ไม่สนใจเขา ไม่อยากจะแบบอะไรกับเขานะคะ เขาเลยแบบอุ๊ยไม่สบายใจเลยอ่ะ ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว ต้องทำบางสิ่งบางอย่างให้ธนูกลับมาคลั่งรักเขา อาจจะมีการกลับมาของใครบางคน ถ้าหากเป็นคนที่หายไปเป็นแฟนเก่าคนเก่า กลับมาง้อขอโอกาส เพราะว่าจะไม่ยอมเสียธนูไปให้ใคร แล้วก็ <coughs> มองว่า เขามองว่า passion ที่มันเกิดขึ้นระหว่างเขากับธนูเนี่ย มันลึกซึ้ง มัน deep แล้วมันมีความสุขที่สุดแล้ว อย่าเลยนะ อย่าให้ใครเข้าใกล้เธอได้มากกว่าพี่ อย่าให้ใครเข้าใกล้เธอได้มากกว่าพี่เลย เพราะว่าพี่เนี่ยรักน้องคนเดียวนะคะ อาจจะเป็นรุ่นพี่ก็ได้ที่อยากกลับมาง้อขอโอกาสคุณนะคะ คุณอาจจะเป็นคนหน้าเด็ก หน้าเด็กกว่าอายุ แล้วก็เป็นคนแบบ friendly น่ารัก ใครอยู่ด้วย ก็รู้สึกแบบอยากมีคุณอยู่ในชีวิตอะ คุณโอเคมากๆเลยเวลาที่เขาได้คุยกับคุณน่ะ เสน่ห์ของคุณเนี่ยมันล้นเหลือ มันล้นหลามมากเลยนะคะ ราศีธนู ทั้งเพศเดียวกัน เพศตรงข้าม ป่าเล็ก สาวใหญ่ สาวเล็ก สาวใหญ่ หนุ่มเล็ก หนุ่มใหญ่เนี่ยก็อยากจะแบบ treat คุณมากๆนะคะ นอกจากคุณเป็นคนหน้าเด็กแล้ว คุณยังเป็นคนที่แบบมีบางสิ่งบางอย่างที่มันอยากทำให้เขาอยากค้นหาตลอดเวลา คุณเปรียบเสมือนหนังสือที่แบบใครอยากอ่านแล้วก็อยากอ่านซ้ำแบบก็ไม่รู้สินะ คุณเปรียบเสมือนไพ่ทาโร่ที่เปิดแล้วก็อยากเปิดอีกอ่ะ ที่สุดเลยนะคะ ราศีธนูช่วงนี้ 15 วันฮอตมากแม่ ไปต่อนะคะ ความรัก 15 วันนี้ของชาวราศีธนู 16 กันยาถึง 16 ถึง 30 กันยายนนี้จะเป็นเช่นไร เรามาดูซิ คุณอาจจะดีลความสัมพันธ์กับคนเกิดวันเสาร์นะคะ เสาร์อังคาร ศุกร์พุธนะคะ จันทร์อาทิตย์ได้ คุณเป็นคนที่ หลายคนมี passion 18 บวก skinship อยากกินคุณ อยากได้คุณ อยากอยู่ใกล้ๆ อยาก ร่วมเรียงเคียงหมอนนะ อยากจับมือ ฝันถึง โหยหา อยู่ใกล้แล้วมันเกิดพลังงานไฟฟ้าสถิต ความ Devil กับ The Emperor นะ คนคนนี้คิดถึงคุณตลอดแบบคิดถึงด้านนั้นนะ ด้าน passion ที่แบบได้อยู่ใกล้ๆ โอบกอด หอมฟอด อะไรก็ไม่รู้ อะไรก็ได้ที่ได้ skinship กับคุณชอบหมดเลยอะ คลั่งรักมากๆนะคะ พลังงานของ Devil The Emperor ราศีเมษ ราศีมังกร เขาอยากบอกว่า เธอรู้ไหมว่าเธอเป็นคนที่แปลกไม่เหมือนใคร คุณอาจจะมีกลิ่นน้ำหอมที่เขาดม เขาได้กลิ่นแล้วเขาจำได้ เวลาที่เขาไปสวนสาธารณะ ไปออกกำลังกาย ไปเดินห้างอะไรเงี้ย เหมือนแบบถ้าใครใช้น้ำหอมกลิ่นเดียวกับคุณแล้วมันรู้สึกแบบ โอ้ รู้สึกแบบ แปลกๆอะ นึกว่าคุณมาเดินอยู่ มาเจอกัน มาเดินสวนกัน กลิ่นของคุณเนี่ยลอยฟุ้งเลยนะคะ คุณอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นฟีโรโมนที่ทำให้เขารู้สึกแบบคิดถึง รู้สึกแบบ อ๋อ แค่นั่งนึกถึงก็มีความสุขแล้ว มีใครบางคนนะคะ ราศีเมษ ราศีมังกร มกราเมษา มี passion อยาก skinship อยากอยู่ใกล้ อยาก offer อยากให้ตังค์ อยากพาคุณไปดินเนอร์ อยากพาคุณไปโอบเอวจับมือ แล้วก็มี passion moment โรแมนติก so sweet อยู่ด้วยกัน คุณโดนคลั่งรัก แล้วก็จะโดนสารภาพรัก บอกเรื่องราวความในใจ บอกความลับที่มีอยู่ในหัวใจเขาว่า ก็อย่างที่บอกอะ เป็นแค่คนคุย เป็นแค่แบบว่าแฟนมันไม่พอ ขอมั่นหมาย ขอแบบชัดเจนจริงจังได้ไหม เพราะว่าเขารู้ว่าราศีธนูเนี่ยค่อนข้างที่จะโปรไฟล์ดี ฮอตไม่เบา แล้วก็มีใครต่อใครต้องการคุณเนี่ย เป็นที่ต้องการของท้องตลาดใครหลายคนเลย รู้สึกว่าอยากหยุดยั้ง อยากผูกมัด อยากชัดเจนแค่คุณคนเดียวนะคะ ความรัก ความผูกพันหรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่ธนูทำกับเขาคนนี้นะคะ <coughs> มันเกินกว่าที่เขาจะแบบ เชื่อไหมว่าคนคนนี้ หยุดคิดถึงคุณไม่ได้เลยอะ พลังงานคือต่อให้ห่างกันหลายวันไม่ได้คุยกัน หรือว่าแบบไม่ได้ทักหากัน แต่ว่าในหัวเขาเนี่ยมันเหมือนแบบมีเรื่องของคุณให้เขาแบบว่าตกผลึกทางความคิดอะ มีเรื่องของคุณให้เขาที่จะแบบจัดแจงจัดการหรือว่ามี passion แผนในหัวเขาเนี่ยมันเหมือนจะมีเรื่องของคุณตลอดเวลาเลยอะ คนคนนี้อยากบอกคุณว่าโอ้โห นี่แหละเขาเรียกว่า ความรักคลั่งรักมันเป็นอย่างนี้นี่เอง เกิดกับใครไม่เกิดมาเกิดกับชาวราศีธนูล้วนๆเลยนะคะ คุณทำให้ใครบางคนเนี่ย ท้อถอนใจ ปักอกปักใจติดอกติดใจคุณมากๆเลยนะคะธนู 16 วันนี้ 15 วันนี้ที่จะเข้ามาคุณอาจจะได้แบบว่านะ มีคน offer เรื่องเงินนะคะ เรื่องความสุขเรื่อง passion หรืออาจจะได้อยู่ด้วยกัน2ต่อ2เพราะว่าเขาเนี่ยเสพติดคุณมากๆ คุณเนี่ยเป็นยิ่งกว่ากาแฟ เป็นยิ่งกว่าอเมริกาโน่ที่เขากินทุกวันเนี่ยเขาติดคุณมากๆเลยนะคะ ไปต่อนะคะ ขออีกหนึ่งใบใบสุดท้ายนะคะ ความรักราศีธนูนะคะ ดูซิว่า 15 วัน 16 วันนี้ที่จะเข้ามาขอพลังงานใบสุดท้าย ความรักของคุณจะเป็นเช่นไร มีคนเสพติดคุณมาก คุณเป็นยิ่งกว่ากาแฟ โอ้ มีป๋าสปอร์ตใจดีราศีกันอยากโอนตังให้หรือเปล่า หรือพลังงานของ9ถ้วยผู้หญิงผู้ชายราศีกัน เป็นคนมีอิสระ มีความสุขรักคุณมาก เห็นคุณแล้วรู้สึกแบบว่า โอ้ กระเป๋าตังสั่นสะเทือนนะคะ มีคนใจดีธาตุดิน อยาก offer คุณนะคะ มี passion กับคุณ คิดถึงคุณ อาจจะแบบไลน์มา เธออยู่ไหน ฉันเป็นห่วงเธอนะ กินข้าวหรือยัง คุณพ่อคุณแม่ลูกเต้าเธอ โอเคไหม ถ้าหากว่าคุณมีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ร่วมบ้านเดียวกับคุณนะ เอาตังค์ไหมพาครอบครัวไปดินเนอร์สิ เดี๋ยวโอนตังค์ให้ อาจจะมีใครบางคนอยาก offer แล้วก็เสน่หาคุณ แค่คุณตอบกลับมาว่า ที่รักไม่เป็นไรหรอก ต้นเดือนที่โอนมาเนี่ยยังใช้ไม่หมดเลย เขาก็แบบ โอ้ไม่เป็นไร เอาไปเลย เอาไปเลย เขารวยนะคะ พลังงานของคุณจะได้เงินนะคะ จากชาวธาตุดินนะคะ แล้วก็มีธาตุไฟ ธาตุน้ำเข้ามา support offer คุณนะราศีธนู และมันชัดมากว่าเขาคิดกับคุณ คิดไม่ซื่อหรอก เขาอยากได้คุณ อยากกินคุณ ถ้าหากว่าเขาเป็นชาวต่างชาติเป็นคนทางไกลก็อยากจะแบบเปิดกล้องคุยกันหน่อยสิ ให้ฉันได้เห็นแก้มน้องนาง แก้มน้องแดงที่แดงกว่าใคร ขอให้พี่ได้เห็นหน่อยสิริมฝีปาก รอยยิ้มแววตา โอ้ แค่ได้เปิดกล้องคุยก็ฟินแล้ว แล้วถ้าได้เจอกันจะฟินขนาดไหน คุณอาจจะได้มี moment แบบ 18 บวกกับใครบางคนเป็นคนทางไกลชาวต่างชาติ หรือว่าจะเป็นพลังงานของชาวธาตุดินที่คลั่งรักคลั่งไคล้แล้วก็อยากเจอเธอเหลือเกินนะคะธนูนี่คือ ความรักตลอดเดือน ไม่ใช่ความรักตลอด 15 วันนี้ของชาวธนูนะคะ ที่จะมีคนมาพร่ำเพ้อพรรณนา offer โอนตังให้มอบความสุขแล้วก็เอาใจตามใจ เพราะว่าเธอนั้นน่าหลงไหล น่าติดใจ น่าติดตามกว่าใครเลย เขาส่องคุณเสมอส่องตลอดเวลาที่เขาไม่ได้คุยกับคุณทำงานอยู่แป๊บๆก็หยิบโทรศัพท์มาดูละ ดูรูปคุณรูปแบบว่าแบบพิเศษ special ที่คุณส่งให้เขาแค่คนเดียวนะคะ คนคนนี้หวงคุณมากๆหวงกระทั่งโทรศัพท์กลัวว่าอุ๊ยถ้าใครมาเปิดโทรศัพท์แล้วเห็นรูปแบบว่าprivate ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยอุ๊ยไม่ได้ไม่ได้หวงแคร์ห่วงแล้วก็เป็นคนที่ให้เกียรติคุณมากๆนะคะ ราศีกันราศีมังกรนะคะพฤษภอยากบอกว่ารักเธอหมดใจเลยยายธนูนะคะโอเค bye bye happy มีความสุขในการฟังนะคะ bye bye ค่ะ